ไส้กรอกผัดซอสแดงเมนูวัยเด็กไส้กรอกกรึบๆซอสนัวๆฉ่ำๆกินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าดีมาก มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลางไปทางอ่อน ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่หัวหอมลงไปผัดให้พอสุกค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้พอเข้ากัน มาปรุงรสกันค่ะ เริ่มที่ซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลค่ะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ วันนี้ป้างขอใส่ไข่ด้วยค่ะ จะใช้ไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้นะคะ อร่อยมาก ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ตีให้แตกแล้วผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ โรยต้นหอมเพิ่มสีสันกันหน่อยจ้า จากนั้นก็จัดใส่จานแล้วก็โรยต้นหอมเพิ่มสีสันเพิ่มได้เลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าฟินมากๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ